สบายดีลานน้อยเมนี้มาพบกับสาวครูน้อยอีกแล้วเนาะอ้าว้อนี้สาวครูจะมาพาพลานเห็ุกิจกรรมสร้างสรรค์อ้าวมาเห็ุพร้อมๆกันเลยเดอ้ออุปกรณ์ก็คือเจียใบหนึ่งเนาะสาวครูจะเริ่มเลยเดอ้อขั้นตอนที่อิดเฮาจะมาพับเป็นหูบสามเจ๋ได้หูบสามเจ๋แล้วเฮาจะตัด ทางนี้ออกเนาะอ้ามื่อได้แล้วบนันนี้ได้สามเจ็ดเลนวบอสาวครูจะมาพับครึ่งเนาะพับครึ่งลีดให้มันเรียบเรียบเดอ้อพูหลานเดอ้อหลังจากนั้น สาวคูจะมาพับตัวนี้เป็นหูสามเจโน้อยนะเรื่องนี้คือกันเรื่องนี้จะพับคือกันนะได้แบบนี้เล่นบอคือออกเนาะประกับพับเบื่องนี้คือกัน นี่คือกันเด้อพับแบบนี้คือกันเนาะหลังจากได้แบบนี้แล้วทางส่งข้างกับพื้ออกนเนาะเขาจะเห็นหอยเนาะเวลาเขาพื้ออกอันบอเขาจะเห็นหอยเนาะอ้าวแบบนี้เขาจะเห็นหอยนี้แล้วอันบอเขาจะพับตามหอยเด้อเบิ่งสาคูเด้อสาค,สาคูจะยู่ตัวนี้เข้ามาส่งข้างเลยอ็นบอ สาวกูจะยู้ตัวนี้เข้ามาจุก,กันแล้วเกอาอกตัวนี้ลงมาเนาะมันจะปิดอย่างซิเห็นบอเนาะอ่านะเราจะได้แบบนี้ฮเบอนี้ฮกกเฮ็ดคือกันยู้อันนี้เข้ามาเนาะเนาะนะ่เรียบร้อย หลังจากนั้นเขาจะบันี้เขาจะมาพับอันนี้ตัวนี้เนาะจะพับครึ่งเออเบื้องใต่กระเฮ็ดคือกันพับครึ่งคือกันเบิดพับแบบนี้แล้วปีนออกแบบนี้เนาะยินบอเขาจะพับครึ่งของตัวนี้อีก อันนี้แมนเป็นขาของตกกบเนอะนะนเรื่องนี้คือกันพับครึ่งคือกันเลยเนาะหลังจากนั้นก็พับเนาะเป็นขาของตกกบ ดีได้ขาแล้วเห็นบแบดน,นี้เราจะมาพับตัวนี้ขึ้นตัวนี้บัดบตัวนี้เนาะพับตัวนี้ขึ้น,ต,น,นตัวนี้เนาะเป็นหูบสามเจเลยเวลานเห็นบบเป็นหูบสามเจเนาะ เห็นบอเป็นหบสามเจแบบนี้เนาะหลังจากนั้นเราจะพับตัวนี้ขึ้นปกกันเนาะเห็นบอเห็นบอได้บอผู้หลานได้ได้บอนี่เนาะวันนี้มาปีนเบิงท้องนี่ท้องมันจะมีมีตัวเครื่องกลางนี่เนาะ สาวพูจะพับพับอันนี้ลงเนาะพับท้องมันนี่นะลงจังซิเนาะหลังจากนั้นตัวนี้เขาจะมาพับอ่านเขาจะพับขามันลงเนาะเพราะลานเนาะจังซิ่เขาจะมาพับขาพับตัวนี้เข้าเนาะ ทับอันนี้ให้ทับอันนี้โย่เขา้าให้ตัวนี้มานี่ย่างสิเนาะได้บอส็หเปิดบอนี่ตัวนี้มันจะแข็งหน่อยหนึ่งเด้อพับก้นมันถอยเข้ามาให้มันปิดอย่างสินเนาะเห็นบอสิหลังจากนั้นเขาก็ได้แล้วตุกบนะเนาะมีเต็มต่าไซตากบจะเต็มยุ่ใส่ เล่มยังมีก็ได้นะเนต็มตากบส่เดอร์เนี่ยปน,นว่าเรียบร้อยเนอะอืมเดี่ยเรียบร้อยเอา ก็แล้วเรียบร้อยเนาะพอลานสำหรับกิจกรรมนี้ก็เมิดซัมนีเนาะพบกันในกิจกรรมใหม่บ๊ายบาย